พนมมือนี้หมายถึงความตั้งใจ ถ้าใจเราตั้ง เราก็จะมีการได้ยินได้ฟังชัดเจนขึ้น เรื่องของการที่เรามานี้ เจตนารมณ์อันหนึ่งก็คือว่า อยากจะมาบวช พราหมณี บางแห่งเขาเรียกว่าศีลจารินี ที่นี้เขามักจะเรียกพราหมณีก็เป็นผู้ ทรงศีลทรงธรรม ทรงพรหมจารีเหมือนกัน พราหมณี การบวชนี้ เรา ต้องมีการสละ ความสะดวกสบายของบ้านช่อง ครอบครัว สละเรื่องของอาชีพผลประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่าง และการมาจากนี้ มาจากต่างบ้าน ต่างครอบครัวต่างอาชีพต่างความรู้ เรื่องของการต่างกันภายนอกนั้นก็ธรรมดา สำคัญคือเราต้องมีจุดร่วม จุดร่วมคือ มีการมาอยู่รวมกันโดย เสียสละ แม้สถานที่คับคั่งเราก็ถือว่าคับที่อยู่ได้ แต่ว่าคับใจอยู่ยาก เมื่อใจของเรา เป็นใจที่ไม่ถือตัวแล้ว ถึงจะ มาอยู่กับเบียดกันบ้าง เราก็ทนได้ นี่เรื่องต้นมาทำใจซะก่อนว่า ต้องมีความตั้งใจที่จะมาหาคุณงามความดีทางจิตใจ แล้วก็มีความ ภาคเพียร ในการรับฟังอบรม มีความอดทนในการอบรมนี้ อย่างเริ่มต้นที่ เป็นประธานบัญชีพูดให้ฟังว่าเรากราบพระนั้น พุทธเจ้ามีพระคุณ3ประการอย่างน้อย คือในบทนะโมที่เราสวดกันทุกวันนั้นนะโมตะขอนอบน้อม ภควโตพระกรุณาธิคุณ อรหะโตพระวิสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธะพระปัญญาคุณ เราจะน้อมพระกรุณาธิคุณมาก็เป็นคนชอบให้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่น ความกรุณาของพุทธเจ้าก็จะมาเพิ่มเติมจิตใจของเราให้มีความกรุณามากขึ้น เราจะน้อมพระบุตรธิคุณพุทธเจ้ามาเติมให้เรา เรื่องบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่ของง่าย เราต้องน้อมโดยการรักษาศีลซะก่อน รักษาศีล5ศีล8จิตเราก็สะอาดขึ้นสะอาดขึ้น เมื่อสะอาดเต็มที่แล้วความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้น เราจะ น้อมพระปัญญาคุณ ก็เกิดจากการศึกษาธรรมะของท่านโดยการฟังและการอ่าน แล้วก็มีการภาวนา ปัญญาของท่านที่รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในธรรมะนั้นก็จะปรากฏเป็นปัญญาของเรา เราก็จะมีอานิสงส์ คือเป็นคนที่ลดโลภโกรธหลง ทำให้อุดมสมบูรณ์ มีสุขภาพดีงามจิตใจผ่องใส เรากราบพระธรรมก็ควรทำเข้าใจว่า คำสอนพระเจ้านั้นจะมากมายหลายหลวง สรุปมี3ประการ คือ สัพพะปะตะกรนังให้ละบาปทั้งหลาย ไม่ทำชั่ว กุศลสุนปทา จงทำกุศลให้ถึงพร้อมคือทำดี ทำบุญกุศลต่างๆและลงท้ายชำระจิตให้ผ่องใส โดยการ ฝึกภาวนาเป็นต้น เราน้อม คุณของท่านมาเติมให้เรา ไม่ทำชั่วก็ไม่ทุกข์ไม่ยาก ทำดีก็มีความสุขเลย ทำจิตผ่องใสก็ถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นบรมสุขเร็วขึ้น แล้วกราบพระสงฆ์หมายถึงกราบพระเจ้า พระสงฆ์สาวกนั้นก็มีมาจากต่างตระกูลต่างบ้านต่างเมืองแต่ว่า พระอริยสงฆ์เหล่านั้นจะมีคุณธรรมเสมอกันทุกองค์คือว่า สุปฏิปันโนปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนบัตรตรง ญายะปฏิปันโนบัตรถูกต้อง สาเมจมโนบัตร ชอบ บัตรดีตามธรรมวินัยบัตร ตรงตามธรรมวินัยบัตรถูกตามธรรมวินัยบัตรชอบธรรมวินัย ไม่ใช่ชอบตามใจของใคร ฉะนั้นเมื่อเราน้อมคุณพระสงฆ์บำเพ็ญแล้ว ต้องพยายามให้ถูกต้องตามธรรมวินัย เราก็จะมีคุณของพระสงฆ์ ทำให้เป็นพระเจ้าเร็วขึ้น นี่เริ่มต้นของการที่จะมาบวชชีบวชพราหมณ์ต้องเข้าใจในพื้นฐานนี้ซะก่อน และอย่างน้อยๆมาบวชที่นี้ วัดนี้เขาชื่อว่าวัดอโศการาม เริ่มต้นเมื่อปี 2498 ท่านธรีธรรมทโลหรือพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ เป็นผู้ที่มาเป็นผู้นำสร้างวัดนี้ โดยมุ่งหมายที่จะเป็นวัดปฏิบัติธรรมทำ สมาธิภาวนาเจริญกรรมฐาน และมีเอกลักษณ์ก็คือ พระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเราเห็นอนุสาวรีย์อยู่ ด้านหน้าของวิหาร พระเจ้าอโศกมหาราชนั้น เป็น พระเจ้าจักรพรรดิที่ศรัทธานับถือพุทธศาสนาในสมัยหลังพุทธเจ้าล่วงลับไปแล้ว200 กว่าปี เมื่อท่านเป็นผู้บำรุงพุทธศาสนาเจริญแล้ว ท่านจึงได้เผยแผ่พุทธศาสนา โดยให้มีพระสงฆ์ นำพุทธศาสนาจากอินเดียชมพูทวีป มายังประเทศต่างๆประเทศเรานั้นเขาเรียกว่าเป็นสุวรรณภูมิในอดีต ท่านทรงส่งมาสององค์คือพระโสณเถระ กับพระอุตตรเถระ ซึ่งเราจะเห็นรูปหล่อของท่านสององค์นี้ ตอนนี้เรายังทำแท่นประดิษฐานอยู่แต่รูปหล่อนี้ประดิษฐานอยู่แล้วที่หน้าวิหาร ที่เป็นองค์ยืน องค์ที่นั่งนั้นมีพระนามว่าพระอุปคุตเถระ เป็นอาจารย์ สั่งสอนหรือให้ธรรมะแก่พระเจ้าอโศก ฉะนั้น ทั้งสามองค์นั้นมีคุณต่อพุทธศาสนาในประเทศไทยเป็นอันมาก เราจึงได้รอรูปของท่านไว้เพื่อปฏิฐานไว้เคารพบูชา อโศการามนั้น มีความหมายว่า เป็นวัดที่เจ้าอโศกสร้างในสมัย นอนโน้นแต่ท่านรีขอชื่อนี้มาตั้งเป็นวัดอโศการามเป็นวัดของพระเจ้าอโศกอย่างหนึ่ง อโศการามแปลว่าอารามหรือวัดที่ไม่เศร้าโศกอย่างหนึ่ง คนทุกข์คนโศกมีโรคมีภัยทางจิตใจนั้น ถ้ามาฝึกด้าน สมาธิภาวนาแล้ว จิตใจสงบระงับผ่องใส ทุกโศกโรคภัยทางจิตทางใจก็จางลง ทุกโศกโรคภัยภายนอกมันก็น้อยลง นี่เรียกว่า เรามีศรัทธาเริ่มต้นมาบวชนี้ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นก็เรียกว่า มี ทรัพย์ประเสริฐเป็นข้อแรกแล้วศรัทธานี่เหมือนกับต้นทุน ต่อมา เราจะต้องเห็นคุณค่าของรักษาศีล เรื่องของคนเราก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยทำอะไรก็ทำไปแต่ถ้าคนไร้ศีลแล้ว ไม่รักษาศีลศีลก็ไม่รักษาตัว คนที่มี อันเป็นต่างๆรูปร่างพิกลพิการยุสั้นโรคภัยมากเพราะมักจะผิดศีลข้อหนึ่ง คนไหนที่ยากจนข้นแค้นมักผิดศีลข้อสอง คนไหนที่ครอบครัวแตกแยกมักผิดศีลข้อสาม คนไหนที่ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำมักผิดศีลข้อสี่ คนไหนที่สติปัญญา เรียกว่าบ้าใบ้เสียจริตมักจะผิดศีลข้อห้า เรานอกจากรักษาศีล ห้าดีแล้วยังเสริมศีลข้อสามเป็นพฤติพรหมจรรย์ เสริมศีลข้อหกไม่รับอาหารเวลาวิกาล เสริมข้อ เจ็ดไม่ร้องรำทำเพลงลงศพ ต่างๆ แล้วก็ไม่ประดับกายให้งดงามสวยงามด้วยเครื่องสำอางเครื่องประทินผิวหรือว่าพัดทรงดอกไม้ของหอม แล้วข้อแปดเราก็ไม่นั่งนอนที่นอนสูงนอนใหญ่บรรจุในนุ่นสำลี เพื่อว่าเราจะได้มีความอดทนเข้มแข็งมากขึ้น ศีลธรรมดีขึ้น ก็ทำให้ สีเลสุนติยันติอยู่เย็นเป็นสุขทั้งโลกนี้โลกหน้า สีเลโกธรรมทาศีลทำให้เรามีฐานะมั่นคงร่ำรวยยิ่งขึ้น สีเลนิพพิยันติศีลทำให้เราหมดปัญหาชีวิตทำให้มีความสุขความโลนเจริญถึงมรรคผลนิพพานเร็วขึ้น อันนี้ ถัดจากศรัทธาแล้ว เราต้องเป็นคนมีศีลธรรมให้ดี จากศีลธรรมแล้วต้องพัฒนาปัญญา ในการบวชนี้จะต้อง รับการอบรมกันเสมอๆเขาจะมีการแสดงธรรมให้ฟังเป็นครั้งเป็นคราว หรือหนังสือที่แจกไปนั้นก็เป็นธรรมะที่เราสามารถที่จะไปศึกษาได้ หรือหนังสือที่อยู่ในเคาน์เตอร์ก็มีหลายเล่ม ของปีก่อนบ้างหรือของท่านพลีแสดงไว้ดีแล้ว เราศึกษาเหล่านี้ก็เจริญปัญญาขึ้น ปัญญาพุทธศาสนานั้นเป็นปัญญาที่ทำให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว ไม่เป็นคนที่เชื่อโดยไร้สาระหรือเชื่องมงาย เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา ได้ยินได้ฟังอะไรมาก็รับฟังไว้ก่อนยังไม่เชื่อหรือว่ายังไม่เชื่อ คือต้องใคร่ครวญพิจารณาด้วยเหตุผลซะก่อน ทางพระท่านเตือนว่า อย่าไปเชื่อในที่เขาว่า เขาพูดกันซ้ำๆมา หรือทำสืบทอดกันมาหรือเป็นข่าวลือหรืออ่านคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้หรือว่าเดาเอาคาดคะเนเอาหรือว่าเห็นถูกต้องกับความคิดความเห็นเราหรือผู้พูดเนื้อจะน่าจะถือหรือเป็นสมณะ ท่านให้เราพิจารณาว่าสิ่งนั้นน่ะ มีผู้รู้ก็ทำแล้ว ทำแล้วผู้รู้รับรองทำแล้วทำให้เกิดมีความสุขเจริญขึ้นความทุกข์น้อยลงทำแล้วทำให้โลภโกรธหลงน้อยลงทำให้เป็นคนจิตใจสะอาดสงบผ่องใสขึ้น ถึงจะน่าเชื่อนี่ก็เรียกว่า เป็นคุณสมบัติที่เรา มาบวชชีพราหมณ์หรือเรียกว่าตกปฏิกานี้จะต้องพัฒนาปัญญาขึ้นโดยการยินฟังซะก่อนคิดนึกและภาวนาด้วย ถัดไปในโลกนี้เขาจะมีศาสนาหลายศาสนาลัทธิหลายลัทธิ ซึ่งล้วนแต่ ก่อนยกว่าของตัวดีทั้งนั้น พุทธศาสนาเราก็เป็นศาสนาหนึ่งซึ่งเป็นศาสนาที่ยั่งยืนมา กว่า 2,500 ปีแล้ว เวลานี้ยังขยายตัวไปยังประเทศต่างๆ ในทางยุโรปอเมริกาออสเตรเลียต่างนี่มีพุทธศาสนา เริ่มต้นเป็นวัดไทยวัดพุทธศาสนานี่กว้างขวางแสดงว่า แม้บ้านเมืองจะเจริญขนาดไหน ศีลธรรม ก็ยัง ไม่ดีพอจึงต้องอาศัยศาสนาเป็นเครื่องช่วยโดยพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาของความกรุณา ศาสนาของเรื่องของความบริสุทธิ์ศาสนาของเรื่องปัญญา คุณสมบัติของเราก็คือไม่แสวงบุญ นอกพุทธศาสนา แต่ในโลกเรามีศาสนาแยะในเมืองเราประเทศเราศาสนาหลายลัทธิ ถ้าเราไม่เคยบวชเคยเรียนนี่อาจจะเชื่อถือเขาไปแสวงบุญในศาสนาต่างๆก็ได้ แต่เมื่อเรามาถึงขั้นมาเป็นวาสิกาเป็นผู้ใกล้ชิดพระไตร เป็นพระมณีพระมโนเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมแล้ว ก็ไม่เชื่อแต่ว่า ศาสนา พุทธของเรานั้นมีเหตุมีผลมีการกระทำที่ส่งเสริมให้เรามีความสุขความเจริญสุดยอด เพราะอะไร เพราะเหตุของเรา มี เหตุที่ดี ที่มีคุณธรรมมากกว่า มีผู้ทูลถามพระเจ้าสมัยโน้นว่า มีลัทธิศาสนาหลายลัทธินั้น เขาถึงมรรคผลนิพพานหรือไม่ พุทธเจ้าก็ทรงแสดงว่า ถ้าลัทธิศาสนานั้น เขามี อริมัคมีองค์แปดครบ ลัทธิศาสนานั้นเขาก็สามารถส่งทางนิชนเขาถึงมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุขได้ ถ้าเขาไม่มีมรรคมีองค์แปดเขามีแต่ศีลธรรมบางอย่างไม่ครบ คนของเขาก็ไม่สามารถถึงมรรคผลนิพพานได้ จะเห็นได้ในโลกนี้ ศาสนาต่างๆเขาจะมีการสอนให้ละชั่ว พุทธศาสนาก็สอนให้ละชั่ว ศาสนาต่างก็สอนให้ทำดี พุทธศาสนาก็สอนให้ทำดี นี่ ถ้าเอาเพียงสองข้อนี้คล้ายๆกัน แต่ศาสนาต่างๆเขา เรื่องสมาธิ ศาสนาต่างๆไม่ค่อยมี มีพวกฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ในอดีตมีสมาธิมี แต่การเจริญวิปัสสนา การเจริญปัญญาชั้นสูงนั้น แม้ฮินดูก็ยังไม่ถึง พุทธศาสนาเรามีครบ ทั้ง ส่วนที่ละชั่วทำดี ชำระจิตให้ผ่องใสจนบริสุทธิ์ ถึงขั้น บรรลุมรรคผลนิพพานฉะนั้นให้เห็นว่า เราเป็นชาวพุทธที่ดีนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องคติของเราจะไม่มีการไปตกต่ำทุกข์ยาก ไม่ต้องลำบากในโลกนี้โลกหน้าถ้าเชื่อศาสนาพุทธแล้ว เพราะเราไม่ทำชั่วจะตกต่ำได้ยังไง เราทำดีเราก็เจริญขึ้น และเราก็ยังมีสมาธิ สอนให้นั่งกำหนด กรรมฐานให้จิตสงบ จิตสงบแล้วอย่างน้อยถ้าอยู่ก็มีความสุขในใจมาก ล่วงลับไปมีหวังถึงชั้นพรหมโลกสูงกว่าสวรรค์ ถ้าเจริญปัญญาให้ปัญญาผ่องใส มีจิตใจที่ลดละความยึดมั่นถือมั่น เราก็สามารถจะละกิเลส ละโลภโกรธหลงละตัณหาราคะต่างๆเราสามารถจะมีความสุขในจิตสูงที่สุด และล่วงลับดับขันแล้วก็บรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุขที่สุดยอด ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีก ในพระองค์ก็ทรงรับรองว่า ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามอริยมรรคองค์แปดแล้วฉันใด โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ การเป็นพระเจ้านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายหรือต้องบวชเป็นภิกษุสามเณร จะเป็นสุภาพสตรี เพียงแต่ว่ารักษาศีลให้ดี ยิ่งมาบวชชีบวชพราหมณ์อย่างนี้ด้วยแล้วก็มีการทำสมาธิ รักษาศีลดีสมาธิดีเจริญปัญญาดี เราก็สามารถที่จะพัฒนาจิต ให้สูงส่งขึ้นเป็นชั้นเทพชั้นพรหมชั้นมรรคผลนิพพานได้ นอกจากการที่มาบวชชั่วครั้งชั่วคราวแล้ว เรากลับไปที่พักของเราก็อย่าลืมว่า เราเป็นลูกศิษย์มีครู เราเป็น ลูกศิษย์วัดโสกรามพยายามว่าจะไม่ปล่อยจิตใจเศร้าโศก ไม่ปล่อยจิตใจ มีความทุกข์ความยากโดยใช้ศีลธรรม หรือเรื่องการภาวนาพุทธศาสนาไปช่วย และ ในการที่เรา มา ร่วมกันในการบวชนี้ อาจจะมีความไม่สะดวกไม่สบายเรื่องที่พักเรื่องอาหารการกินไม่สะดวก เรื่องการห้องน้ำห้องท่าไม่บริบูรณ์ ก็ให้ถือว่าเป็นการมาฝึกความอดทน เพราะว่าพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ขันติปรมังตโปติติขา ความอดทนเป็นความเพียรเผาผลาญกิเลสอย่างยิ่ง นิพพานเป็นลมธรรม ถ้าใครมีความเพียรเผากิเลสด้วยความขยันและอดทนแล้ว เรื่องจิตใจเราก็ต้องเจริญขึ้นไป ถึงแม้จะร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าลำบาก จิตของเราสะอาดสงบผ่องใส เราก็ได้กำไรใน การบวชนี้มากขึ้น ดังนั้นปฐมเทศนี้ให้เราทราบว่า วัดนี้ มีที่เคารพของเราอย่างสูงก็คือท่านโทลี ในระยะวันนี้เขาทำบุญทั้งหลายทั้งปวงนั้น ทำบุญให้เราและทำบุญให้ท่านด้วย คือสามารถเจ้าที่กุศลนั้นให้แก่ท่านโทลีที่รับดับขันไปแล้ว แม้ท่านจะมีบุญหนักตักใจ ท่านจะมีบุญยิ่งกว่าเราก็ตามที แต่เราก็ยังสามารถที่จะน้อมบุญของเราอุทิศให้ท่าน และพร้อมกันนั้น เมื่อท่านมีบุญหนักตักใหญ่ท่านก็จะกุศลท่าน มาคุ้มครองป้องกันเรา มาส่งเสริมให้เราเจริญงอกงามในพุทธศาสนา ถึงพร้อมได้มรรคผลนิพพานเร็วขึ้นฉะนั้น การมาบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ จึงหวังว่า เราท่านทั้งหลาย แม้จะไม่สะดวกสบายอย่างไรก็ตามที ขอให้มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงจิตใจสะอาดสงบผ่องใสไว้ ก็จะได้กำไรในชีวิตนี้ คุ้มกับที่มาบวชแม้จะเป็นครั้งเดียวหรือต่อไปอาจจะศรัทธามากขึ้นมากขึ้น เป็น บุญเป็นกุศลเป็นกำไรชีวิตของเรานั้น ในนามของคณะสงฆ์วัดโสกรามมาก็ขออนุโมทนายินดีที่ท่านทั้งหลายเสียสละ ทุกอย่างทั้งทรัพย์สินทั้งเวลาทั้งเรี่ยวแรงทั้งปัญญา มารับการอบรมในเรื่องของ การ บวชเป็นชีเป็นพราหมณ์ และก็หวังว่า คงจะ ไม่ขาดทุนในการมาบวชนี้เปล่าๆขอให้มีการยินดีปีติในบุญกุศลของเราและคงจะ ตั้งใจ ให้จิตใจเจริญยิ่งขึ้นต่อไปก็จะขอยุติการอบรมที่นี้ก็ขอให้พรว่าด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพของบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญร่วมกัน ที่ต้องเป็นพระปัจจัย เป็นปัจจัยใหญ่ช่วยคุ้มครองป้องกันให้เรา พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายนาประการ ให้มีความสุขเกษมสำราญด้วย เจ้าพิธรชัย มีอายุวรรณะสุขภละ พร้อมนักปฏิภาณธรรมสมบัติ ปรารถนาใดสำเร็จผลได้ดีทุกประการ